สวัสดีครับ เดี๋ยวเล็กๆน้อยๆนะครับ สมมุติว่า เหมือนเล่มนี้ติดเทคล็อกไปให้นะครับ มันสามารถ ติดตั้ง คนถนัดขวา หรือ ย้ายมาสำหรับคนถนัดซ้ายได้นะครับแล้วก็ สามารถเลื่อนก็เรียกไง ติดในแนวแนวนอนได้นะครับหรือเอียงได้นะครับพกหลังอะไรเงี้ยครับเพราะว่า ตัว อุปกรณ์เนี่ย เขาให้ รูสำหรับ น็อตยึดนะครับ ไว้เยอะแยะนะครับท่านสามารถไป ไปหมุนปรับ ออปชันมันได้นะครับว่าอยากจะพกพาแบบไหนนะครับ หรือเหมือนมีดเล็กๆประมาณนี้ก็ก็ไม่ถือว่าใหญ่มากนะครับถอดหรือจะถอดออกนะครับหรือไอ้ไอ้ร้อยเชือก พาราคอตนะครับ ห้อยคอมัดเป้ก็ได้นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งเหมือนเทคล็อกนะครับมันใช้งานสะดวกปลดเร็วนะครับ แต่ทีนี้เรื่องความปลอดภัยไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่าสมมติว่าเราเราร้อยเข็มขัดไปแล้ว เราสามารถล็อกมันได้นะครับล็อกมันอีกชั้นหนึ่งนะครับ มันไม่สามารถที่จะกดเพื่อที่จะปลดได้นะครับ บางทีเราพกแล้วอาจจะมือไปเกี่ยวหรืออุปกรณ์ต่างๆไปเกี่ยวนะครับทำให้ มีโอกาสมีดหล่นจากเข็มขัดอะไรได้ต่างๆแบบนี้นะครับเหมือนล็อกไปแล้ว แล้วก็ ปิดนะครับ มันมี มันมีก็เป็นเป็นตัวล็อกอีกชั้นหนึ่งนะครับ ป้องกันได้นะครับเมื่อต้องการจะปลดก็ ก็ปลดออกมานะครับ นะครับ เช้าๆคุยกันเล็กน้อยๆครับผมขอบคุณครับ